ถ้าคุณเดินไปถามคนที่ดูบอลว่า เฮ้ย คุณรู้จัก Premier League หรือเปล่า ผมว่าทุกคนก็น่าจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า รู้จักสิ ไม่น่าจะมีใครปฏิเสธว่าไม่รู้จัก Premier League อยู่แล้ว เพราะ Premier League ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นลีกที่แข่งขันกันดุเดือดที่สุด เป็นลีกที่คนนิยมมากที่สุด แล้วก็เป็นฟุตบอลลีกที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกอีกด้วย คำถามคือการที่ Premier League จะมาถึงตรงจุดนี้ได้เนี่ย Premier League ผ่านอะไรมาบ้าง มาฟังไปพร้อมๆกัน ก่อนที่เราจะไปรู้ว่า Premier League เนี่ยกว่าจะมาถึงตรงจุดนี้ได้เนี่ยมันผ่านอะไรมาบ้าง เราต้องรู้ก่อนว่าลีกเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร ย้อนกลับไปในสมัยก่อนจากคลิปที่แล้ว ถ้ายังจำกันได้ กีฬาในฟุตบอลที่ได้รับความนิยมในหมู่โรงเรียนรัฐเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันหลักๆสองกีฬา ก็คือ รักบี้ และก็อีตอน หรือก็คือฟุตบอลในปัจจุบันนั่นแหละ แต่ในช่วงต้นของศตวรรษที่สิบเก้าเนี่ยรักบี้ได้รับความนิยมมากกว่าอีตอนค่อนข้างเยอะ เพราะเป็นกีฬาที่มีแนวคิดคล้ายกับฟุตบอลมากกว่า แถมเป็นกีฬาที่ดูจะถูกใจเหล่าขุนนางทางตอนใต้ของสหราชอาณาจักร หรือก็คือลอนดอนนั่นแหละ จนขณะที่มีการร่างกฎการเล่นจากเด็กนักเรียนในโรงเรียน พร้อมกับก่อตั้งสโมสรแห่งแรก อย่าง Dublin University Football Club ในปี หนึ่งแปดสี่ห้า อีกด้วย แต่ก็ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะชอบรักบี้ โดยเฉพาะกับวิทยาลัยอีตอนที่ใช้เท้าในการเล่นฟุตบอลอยู่แล้ว รวมถึงพวกแรงงานทางตอนกลางและตอนเหนือของสหราชอาณาจักร ก็นิยมเล่นฟุตบอลเป็นหลัก นั่นก็เลยทำให้มีความพยายามที่จะสร้างกฎฟุตบอลของตัวเองขึ้นมา และถูกเรียกกันว่า Sheffield Rule ในปี หนึ่งแปดห้าเจ็ด นาธาเนียล เครสวิก และวิลเลียม พลีส สองผู้ก่อตั้งสโมสรเชฟฟิลด์ เอฟ ซี ที่ถือเป็นสโมสรฟุตบอลแห่งแรกของโลก ก็ได้ออกกฎกติกาการเล่นฟุตบอลขึ้นมา ก่อนที่จะแพร่หลายกระจายกันออกไปทางตอนเหนือ และก็ค่อยๆได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น แน่นอนว่าขุนนางทางตอนใต้เนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าเหล่าผู้คนทางตอนเหนือ ก็ได้ก่อตั้ง Football Association หรือ เอฟ เอ แห่งแรกขึ้นมาในปี หนึ่งแปดหกสาม พร้อมกับสร้างกฎในแบบของตัวเองที่เรียกว่า London Rules ซึ่งทั้งสองกฎเนี่ยก็มีความแตกต่างกันอยู่พอสมควร นั่นก็คือ Sheffield Rules เนี่ยจะเป็นกฎต้นแบบที่พัฒนามาเป็นฟุตบอลในปัจจุบัน แต่ London Rules เนี่ยจะมีกฎที่สามารถใช้ความรุนแรงได้เหมือนรักบี้อยู่ แต่สุดท้ายแล้วในปี หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด ก็มีการรวมกฎกันเป็น Sheffield Rules ไปโดยปริยาย แต่เดี๋ยวก่อน ถ้ากฎการเล่นเพิ่งมารวมกันตอนปี หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด แล้วก่อนหน้านั้น เอฟ เอ ครับเกิดขึ้นได้ไง เอฟ เอ ครับเริ่มต้นถือกำเนิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง โดยมีความคิดที่จะสร้างเกมในรูปแบบน็อกเอาท์ระดับประเทศขึ้น ซึ่งในปีแรกที่จัดเนี่ยก็ได้มีการรวมทีมให้มาร่วมลงการแข่งขันในรายการนี้ในช่วงปลายปี หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง ส่วนใหญ่จะเป็นทีมในลอนดอน แต่ถึงอย่างนั้นหลายๆทีมก็ขอถอนตัวออกไปก่อน เพราะกลัวจะเกิดความบาดหมางกันจากการแข่งขันรายการนี้ เลยทำให้ในปีแรกเนี่ยมีทีมลงเตะเพียงแค่ สิบสอง ทีม และการแข่งขันก็จบลงในช่วงต้นปี หนึ่งแปดเจ็ดสอง ด้วยจำนวนการเล่นเพียงแค่ สิบสาม นัด ผลคือทีม Wanderers เอาชนะ Royal Engineer ในรอบชิงไปด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ ที่ Kennington Oval ต่อหน้าคนดูประมาณ สองพัน คน แต่ก็เป็นจุดหมายที่ดีและเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ เพราะในปีต่อๆมาก็เริ่มมีทีมที่มาสมัครมากขึ้น และยิ่งแข่งมากขึ้นเท่าไหร่ ฟุตบอลก็ค่อยๆเอาชนะความนิยมของรักบี้มากขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงแม้ เอฟ เอ คัพจะเป็นการแข่งขันที่สนุกและเป็นที่นิยมของคนหมู่มาก แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะชอบ หนึ่งในนั้นก็คือเจ้าของร้านขายผ้าชาวสกอตแลนด์อย่างวิลเลียมแม็กเกเกอร์ ที่บังเอิญนอกจากจะขายผ้าแล้ว เขายังเป็นผู้ร่วมก่อตั้งสโมสรอันยิ่งใหญ่อย่างแอสตันวิลล่าอีกด้วย วิลเลียมแม็กเกเกอร์มองว่า เอฟ เอ คัพนั้นทำลายความอยากดูฟุตบอลของเขา เพราะ เอฟ เอ คัพมันดันเป็นการแข่งขันแบบนัดเดียวจบ นั่นหมายความว่าถ้าทีมที่คุณเชียร์ตกรอบแรก คุณก็จะไม่มีโอกาสได้เชียร์ทีมที่คุณรักต่อเลยตลอดทั้งปี จนกว่าจะถึงการแข่งขัน เอฟ เอ คัพในปีหน้า หรือไม่ก็เป็นการแข่งขันแบบ friendly match ที่ความเข้มข้นมันไม่ได้มีมากมายเท่ากับ เอฟ เอ คัพ ในขณะที่กีฬาคู่แข่งอย่างรักบี้เนี่ยเขามีลีกแบบเป็นจริงเป็นจังไปแล้ว แถมมีการแข่งขันที่ดุเดือดของหลายๆสโมสรที่ร่วมลงแข่งขันกันตลอดทั้งปี มันจะไม่ดีกว่าหรอ ที่จะสร้างฟุตบอลลีกขึ้นมา นั่นเลยทำให้วิลเลียมแม็กเกเกอร์เขียนจดหมายไปยังสมาคมฟุตบอล เพื่อที่จะสนองความต้องการในความอยากดูฟุตบอลของเขา โดยการขอทีมประมาณ สิบถึงสิบสอง ทีมที่มีชื่อเสียงที่สุด มาแข่งขันร่วมกันแบบเหย้าเยือนเป็นฤดูกาล และนอกจากนี้ต้องการที่จะหารือและรับฟังข้อเสนอจากทางสมาคมฟุตบอลเพื่อเป็นประโยชน์ในครั้งนี้ แม้ในตอนแรก เอฟ เอ จะไม่สนใจ แต่ท้ายที่สุด ฟุตบอลลีกก็เกิดขึ้นโดยการรวมตัวกันจาก สิบสอง ทีมที่มีชื่อเสียงที่สุดจากมิดแลนด์และแลงคาเชียร์ ได้แก่ แอคคริงตัน แบล็กเบิร์นโรเวอร์ส โบลตันวันเดอเรอร์ส เบิร์นลีย์ เดอร์บี้เคาน์ตี้ นอร์ทเคาน์ตี้ เอเวอร์ตัน สโต๊กซิตี้ เวสต์บรอมวิชอัลเบียน วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ส เพสตันนอร์ทเอนด์ที่เป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพในปี หนึ่งแปดแปดเก้า และก็แอสตันวิลล่า จริงๆแล้วนอกจากลุงวิลเลียมแม็กเกเกอร์เนี่ยจะเป็นคนที่ทำให้เกิดฟุตบอลลีกขึ้นมาแล้ว ลุงเองก็ยังเป็นคนที่ทำให้นักฟุตบอลเนี่ยเป็นอาชีพขึ้นมาได้อีกด้วย ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยการที่จะมาแข่งขันฟุตบอลเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะรับเงินจากการเป็นนักฟุตบอลนะ เพราะมันผิดกฎ ถือว่ารับเงินสองทางทั้งจากอาชีพหลักและก็อาชีพนักฟุตบอล ซึ่งแน่นอนว่าทีมแถบแลงคาเชียร์เนี่ยก็มองว่ามันควรจะทำได้ แล้วก็ได้ขู่ว่าจะออกจากทีมสมาคมและไปตั้งสมาคมกันเองแทน นั่นเลยทำให้ เอ เอฟ เอ เนี่ยต้องมีการประชุมฉุกเฉิน แล้วเป็นลุงวิลเลียมแม็กเกเกอร์เนี่ยที่เข้าไปเจรจา จนสุดท้ายก็เกิดเป็นอาชีพนักฟุตบอลขึ้น โอเค กลับมาที่ฟุตบอลลีกกันต่อ ในฤดูกาลแรกปี หนึ่งแปดแปดแปด ถึง หนึ่งแปดแปดเก้า เนี่ย ก็สามารถสร้างปรากฏการณ์ขึ้นมาได้เลย กับการที่เพสตันนอร์ทเอนด์สามารถคว้าแชมป์แบบไร้พ่าย ด้วยผลงานชนะ สิบแปด เสมอเพียงแค่ สี่ เป็นแชมป์ฟุตบอลลีกของอังกฤษทีมแรกในประวัติศาสตร์ นั่นจึงทำให้ฟุตบอลลีกเนี่ยเป็นที่นิยมมากขึ้น หลังจากนั้นเพสตันนอร์ทเอนด์ก็สามารถคว้าแชมป์ได้อีกครั้งในปีต่อมา ก่อนที่ซันเดอร์แลนด์จะถูกคัดเลือกขึ้นมาแทนที่ทีมบ๊วย แล้วก็สามารถคว้าแชมป์ลีกมาครองได้ และหลังจากนั้นเนี่ยจำนวนทีมก็เพิ่มขึ้นจาก สิบสอง เป็น สิบสี่ ทีม หลังจากนั้นฟุตบอลลีกก็ค่อยๆพัฒนาขึ้น เริ่มมีลีกรองลงมาจากลีกสูงสุด ซึ่งก็คือดิวิชั่นสองนั่นแหละ แล้วก็มีการเลื่อนชั้นตกชั้น มีดิวิชั่นสาม สี่ เกิดขึ้น รวมไปถึงการแก้กฎเกมการแข่งขัน ที่ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ทีนี้มาที่คำถามสำคัญ แล้ว Premier League เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร แม้ภายในประเทศเองฟุตบอลจะแซงหน้ารักบี้ไปแล้ว แต่เมื่อเรามองจากภายนอกประเทศแล้วเนี่ยฟุตบอลของอังกฤษก็ถือว่าไม่ได้รับความนิยมรวมถึงรายได้มากเท่าที่ควร เมื่อเอาไปเทียบกับซีเรียแล้วก็ลาลิก้าในช่วงทศวรรษ แปดสิบ สาเหตุก็มาจากหลายๆปัจจัยทั้งความน่าดึงดูดของลีกภายนอก ปัญหาการเงินภายในสโมสร ความล้าสมัยของสนาม และที่สำคัญที่สุดก็คือเหล่าฮูลิแกนนั่นแหละ ซึ่งหลังจากที่ค่อยๆเคลียร์ปัญหาหลังบ้านภายในประเทศต่างๆ ด้วยความร่วมมือของรัฐบาลได้เนี่ยเหล่าบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ก็เริ่มกดดัน เอฟ เอ ขอส่วนแบ่งค่าลิขสิทธิ์เพิ่มมากขึ้นจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะนำไปพัฒนาสโมสรทั้งตัวสนามและหลังบ้านของแต่ละสโมสร โดยได้ทำการขู่ว่าจะออกจากสมาคมฟุตบอลและไปตั้งตนกันเอง ซึ่ง เอฟ เอ ก็ยอมที่จะปรับส่วนแบ่งให้ จากปี หนึ่งเก้าแปดหก จนถึง หนึ่งเก้าแปดแปด ปรากฏว่าค่าลิขสิทธิ์เพิ่มขึ้นอย่างมาก จาก หกจุดสาม ล้านปอนด์เมื่อ สอง ปีก่อน เป็น สี่สิบสี่ ล้านปอนด์ด้วยสัญญา สี่ ปี แน่นอนว่าเหล่าสโมสรก็รวมตัวกันไปเจรจาขอส่วนแบ่งเพิ่มเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เอฟ เอ ก็ยังคงยอมอยู่เช่นเคย เมื่อเหล่าบรรดาสโมสรในลีกสูงสุดเริ่มเห็นแนวทางในการสร้างรายได้ให้กับสโมสร ทีมบิ๊กไฟว์ณตอนนั้นได้แก่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ และเอเวอร์ตัน ก็ได้มีการพูดคุยถึงการแยกตนออกมาตั้งลีก และบริหารงานกันเอง โดยไม่ต้องผ่าน เอฟ เอ อีกต่อไป จึงทำให้ในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จึงมีการจัดตั้งองค์กรเพื่อคอยดูแลการจัดการส่วนแบ่ง และค่าลิขสิทธิ์ในฤดูกาลปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ถึง หนึ่งเก้าเก้าสาม นั่นเลยทำให้ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ทั้ง ยี่สิบสอง ทีมจากดิวิชั่นหนึ่ง ตัดสินใจลาออกจากลีกโดยพร้อมเพรียงกัน ก่อนที่ สาม เดือนต่อมาจะก่อกำเนิด เอฟ เอ Premier League ขึ้น พร้อมกับสร้างดีลลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดมหาศาลในราคา สามร้อยสี่ ล้านปอนด์ด้วยสัญญา ห้า ปีกับทาง Sky Sports จนสุดท้ายก็กลายร่างมาเป็น Premier League ในปัจจุบัน ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าพลาดที่จะกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนี้ FootballDoc ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ